และนี่คือ 5 เทคนิค follow up ลูกค้ายังไงให้ลูกค้าไม่รำคาญและคุณปิดการขายได้ครับ การ follow up ลูกค้าเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะว่าลูกค้าหลายคนคุณไม่สามารถปิดการขายได้ในครั้งเดียว แต่ในทางกลับกันครับ ถ้าคุณ follow up มาก ๆ หรือ follow up ผิดวิธี ลูกค้าอาจจะรำคาญได้ครับดังนั้น follow up ลูกค้ายังไงให้ลูกค้าไม่รำคาญครับ ข้อที่1ฮะ คุณจะต้องบอกลูกค้าก่อน ว่าการ follow up ครั้งนี้เป็นประโยชน์สำหรับเขาครับ เดี๋ยวขออนุญาตโทรไปเพื่อที่จะตรวจดูว่าแพ็กเกจที่เสนอให้กับคุณพี่เนี่ยนะครับ มันเหมาะสมกับการใช้งานของคุณพี่หรือเปล่า ถ้าเกิดไม่เหมาะสมหนูสามารถปรับแพ็กเกจใหม่ เพื่อให้เหมาะสมกับการใช้งานของคุณพี่ได้เพื่อคุณพี่จะได้ไม่ต้องจ่ายมากเกินกว่าที่จำเป็นครับ เห็นไหมเพื่อประโยชน์สำหรับเขาครับ ข้อที่2ครับคือคุณ การ follow up จำเป็นที่จะต้องบอกวันเวลาวันที่ เพื่อเขาจะได้เตรียมตัวครับ เดี๋ยววันพุธหน้าเนี่ยขออนุญาตโทรไปหาคุณพี่อีกทีหนึ่งประมาณช่วงบ่ายๆเห็นไหมครับ การบอกไปก่อนจะได้เป็นการเตรียมตัวครับ และเทคนิคการ follow up ข้อที่ 3 เลยคือบอกว่าใช้เวลาเท่าไหร่ วันพุธหน้าช่วงบ่ายใช้เวลาไม่นานครับประมาณสัก 3 นาที 4 นาทีครับ ขออนุญาตโทรไปสอบถามเรื่องนี้ครับ เห็นไหมครับ และเทคนิคข้อที่ 4 ครับคือ ถ้าลูกค้าหลุดไปแล้วคุณจะ follow up ยังไง หลุดไปแล้วเนี่ยถ้าเขายังไม่ได้ใช้สินค้าตัวอื่นก็ยังไม่ได้ตัดสินใจซื้อเขาเงียบไป คุณใช้วิธีการ ช่วงนี้เนี่ยมีโปรโมชั่นพิเศษครับบอกโปรโมชั่นพิเศษเพื่อจะปิดการขายเฉพาะลูกค้าคนนี้ หรือถ้าลูกค้าหลุดไปแล้วโทรไปแล้วติดต่อไปแล้วเขาซื้อสินค้าตัวอื่นแล้ว คุณรู้ว่าลูกค้านั้นมีโอกาสซื้อซ้ำ มีโอกาสเปลี่ยนมาใช้บริการของสินค้าคุณในครั้งถัดไปคุณก็บอกว่าไม่เป็นไรครับ ซื้อเจ้าอื่นแล้วแต่เราก็ยังคุยกันได้ยังปรึกษากันได้ ถ้ามีปัญหาเรื่องการใช้งานมีปัญหาไหนที่หนูสามารถผมสามารถ support ได้ ก็ยินดีครับ นี่คือการ keep connection เอาไว้สำหรับใช้ในการขายครั้งต่อไปครับ และข้อที่ 5 ครับคือการ follow up แบบ pattern ครับ follow up pattern คือขออนุญาตส่งรีวิว บางครั้งเรารู้ว่าลูกค้าเนี่ยยังรู้สึกไม่100%ยังรู้สึกไม่มั่นใจ ก็ขออนุญาตส่งรีวิวครับ ขออนุญาตอัปเดตรุ่นใหม่ ขออนุญาตที่จะส่งโปรโมชั่น ใหม่ๆ ไปให้ลูกค้าดูครับ และนี่คือ 5 เทคนิค follow up ยังไงให้ลูกค้าไม่รำคาญครับ จริงๆ แล้วมีเทคนิคเยอะมากเลยนะครับ ที่ YouTube Channel Coach Bank Supakit คุณสามารถเข้าไปติดตามได้ 7-800 วิดีโอ หรือคุณต้องการที่จะ ให้เจ้าที่ของผมเนี่ยส่งคลิปไปให้ดูทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ ซึ่งทุกวันเวลา 7 โมงครึ่งเราจะมีการโพสต์บท 1 บทเรียนทางธุรกิจใหม่ครับ ที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจ คุณสามารถ add ที่ @banksupakit ครับ เราจะส่งไลน์ไปเตือนคุณทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ และคุณจะไม่พลาดสักบทเรียนครับ